あ自己紹介の文をここに書いてきたので、
Introduce yourself
美咲ちゃんに自分で読んで、えー見て、えーちょっと自自己紹介してみてください。
はい。
OK。
อ่าโอเค
ไปกันลุย
อ่าไปไปไปกันเลยอ่าไปกันเลย
それでは行きましょうって言ったの。ไปกันลุย
ไปกันเลย let's go
ไปกันเลย
ไปกันเลย yeah let's go yeah โอเค
ใช่
ฉันชื่อมิซากิค่ะ
ฉันชื่อมิคากิค่ะโอเค
อ่า
อินดี้ที่ได้
รู้จักค่ะ
รู้จักค่ะ
ยินดีที่ได้รู้จัก
ฉันมาจากญี่ปุ่นค่ะ
เอ่อฉันมาจากญี่ปุ่น not มา <laughs> ฉันมาจาก
もう一回言ってみて、その 今。
ญี่ปุ่น I come from Japan
ちゃんมาจะ
ฉันมาอ่าอ่า
มาจะ
middle tone
ミドトンあ平坦で。
อ่า ฉันมา
ฉันมาจากญี่ปุ่นค่ะ
โอเค excellent
OK です。
ฉันชอบ
ฉันฮะ
ฉันชอบ
ฉัน
เมืองไทยค่ะ
ฉันชอบ
ฉันชอบ
ชอบอย่าออบชอบ
ฉันชอบ
ชอบ
อ่า
ฉันชอบ
อ่า
ฉันชอบเมืองไทยค่ะ
โอเคฉันชอบเมืองไทยค่ะ
ฉันมาเมืองไทยเป็นคันที่
これ何回目だったんだっけ、忘れちゃった。カンティなな？
はい
あ、ななかいこれです。はい。ジェ。
เจ็บค่ะ
อ่า ฉันมาเมืองไทยเป็นครั้งที่เจ็ดค่ะโอเค
ฉันมาเป็น
ฉันมาเมืองไทย
ฉันมา
เมืองไทย
ฉันมาไทยเป็น
เป็นครั้ง
คำ
ที่เจ็ด
เป็นคันที่
ที่เจ็บ
เจ็ด
ค่ะเจ็บค่ะ
not เจ็บเจ็ด
เจ็บ
เจ็ด
เจ็บ
J J E D นะเจ็ด same like that not เจ็บ
เจ็บ
อ่ะโอเค or you can say
เจ็ ด あดี だね。เจ็ด
เจ็บ
เจ็ดอ่าเจ็ด
เจ็บ
but if you say เจ็บโอ้ย pain เจ็บเจ็บเจ็บ
อ่ะเจ็บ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 
อ่าครั้งที่เจ็ดโอเค next
โอเคฉันมา
じゃあ次ですね。
เอ่อฉันมีสามีเล็ก
ฉันมีสามีแล้ว
ฉันมีสามีเล็ก
แล้ว is already have โอเค
ฉันมีสามีเล็ก
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่อืมสามีเละสามีเละลูกชาย
อ๋อและ and เนาะ
うん。
and และ and โอเค I I have husband and son โอเค again please
ฉันมีสามีเล็กลูกชายสองคนค่ะ
อ๋อมีลูกลูกชายชื่ออะไร
ลูกอ่า ชื่อชื่ออะไร
What their name
名 前は何です
What What are their name
อ่าโคตะ
ชื่อคนแรกโคตะอ่ะคนที่สองเนี่ย second one
จุง หนึ่ง長男って何て言います？
ชื่อ name
コータ。
โคตะ
Elder one, elder one.
อ่า อันนั้นแต่คนอื่นอีกคน
あー、こん、こん、
อีกคนอีกคน อีกคน อีกอีกหนึ่งคนอีก
กี่คน
again one more one อ่าอ่า
あ、no, no, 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 elder brother.
อ่าอ่าอันนี้ พี่ชาย
Elder brother. พี่พี่เอาโอเค
พี่ชาย
えー、コータは、あー
โคทาพี่ชาย
พี่พี่ชาย
พี่ชายอ๋อต่อไป
これ長男
อ่า
でお兄さんっていうの。
พี่ชาย
พี่ชายชื่ออะไร พี่ชายชื่อโคตะ
コータかชื่อโคตาค่ะ
yeah อ่า น้องชาย
Then the second one นนชัย
น้องชาย what the name of น้องชายฮะนะน้องชายชื่ออะไร
下の子は何ていう名前ですか？
อ่ะ น้องชาย
ひなた。
ฮะ น้องชาย
ひなた。
ชื่ออะไรนะ ฮินาตะ อ๋อ ฮินาตะ น้องชายชื่อฮินาตะ
น้องชายชื่อひなた。
อายุกี่ปี How old พี่ชายอายุกี่ปี
あー何歳ですか？
อายุกี่ปี
えっと、えー、หนึ่งหนึ่ง year ten months
หนึ่งปีเจ็ดสิบเดือน
あ、หนึ่ง year สิบ months
หนึ่งปี หนึ่งปี
หนึ่งปี
สิบเดือน
สิบ year
โอเค
เดือนเดือน
เดือน
เดือน
でいっさいろっかげつ。
หนึ่งปีสิบ
อ่าอ่า
あ、一歳十ヶ月。
うん
อ่า
あ、どっちがコータが
อันหนึ่งหนึ่งปีสิบเดือน
コータが一歳十ヶ月。
and
うん。
another one
いっさ い
another one
Another one は
じゅっかげつ。
一歳十ヶ月。
เดือน
another one เท่าไหร่ อันเนี้ย
あ、
น้องชาย
そっちは十、あ、สิบ
สิบสิบเดือน
สิบ
เดือน。
เดือน。
อ๋อสิบเดือน。